สวัสดีครับพบกับ OK เบเกอรี่ ร้านขนมที่เหมาะจะเป็นของฝากจากเมืองสงขลาของเรานะครับ ซึ่งทางร้านของเราจะมีจุดเด่นทางด้าน รสชาติของเค้กที่หอม อร่อย แถมยังมีเนื้อแป้งที่หอมและก็นุ่มนิ่มอีกด้วยนะครับทำให้ชวนรับประทาน เหมาะที่จะเป็นของฝากจากเมืองสงขลา ซึ่งทางร้านของเรายังมีบริการที่เป็นกันเอง แถมมีราคาที่ย่อมเยา และสำหรับช่วงนี้ ทางร้านของเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่จะซื้อเป็นของฝาก ถ้าลูกค้าซื้อตั้งแต่ 10 ชิ้นขึ้นไป ทางร้านของเราจะลดให้ 10% และสำหรับลูกค้า ที่ซื้อเค้กเป็นวันเกิด หรือวันสำคัญต่างๆนะครับ ทางร้านของเราจะมีโปรโมชั่นให้ 10% และยังแถมการ์ดอีก 1 ใบ แต่สำหรับลูกค้าที่มาทานที่ร้าน หรือจะมากันเป็นกลุ่ม เป็นแก๊ง หรือว่า 5 คนขึ้นไป ทางร้านของเราจะมีโปรโมชั่น แถมฟรีเค้กให้อีก 1 ชิ้น และเครื่องดื่มอีก 1 แก้ว ขอขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะครับ ขอบคุณครับ